หน่วยอาชีพในฝัน
สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ ครั้งที่แล้วเด็กๆได้รู้จักสถานที่ของการปฏิบัติงาน วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยอาชีพในฝัน เรื่องอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครูก็มีนิทานสนุกๆพร้อมคติเตือนใจดีๆ มาให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ เด็กๆพร้อม คุณครูก็พร้อม ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
ตอนอยากเป็นคุณหมอ
สวัสดีครับพี่โดโด
สวัสดีครับพี่โดโด สวัสดีครับเด็กๆ
คุณครูให้พวกเรามาช่วยพี่โดโดจัดห้องพยาบาลค่ะ
พี่โดโดจัดห้องพยาบาลทำไมเหรอครับ อ๋อ พรุ่งนี้จะมีคุณหมอมาตรวจสุขภาพประจำปีให้พวกเราครับ
คุณหมอเหรอครับ
คุณหมอเหรอครับ ด็อกเตอร์ คุณหมอ DOCTOR Doctor คุณหมอ Nurse นางพยาบาล NURSE Nurse นางพยาบาล ผมอยากเป็นคุณหมอครับ จะได้รักษาคุณพ่อคุณแม่เวลาเจ็บป่วย
หนูด้วยค่ะ
ผมด้วยครับ
ถ้าอย่างนั้น พี่โดโดจะพาไปฝึกการเป็นคุณหมอ พร้อมแล้วไปกันเลย คุณพยาบาลครับ วันนี้เรามีคนไข้ทั้งหมดกี่คนครับ
1 บวก 1 เท่ากับ 2วันนี้เรามีคนไข้ทั้งหมด2คนค่ะ
คราวนี้ลองบวกจำนวนเข็มฉีดยาดูนะครับ
2 บวก 2 เท่ากับ 4
เรามีเข็มฉีดยาทั้งหมด4เข็มครับเก่งมากครับ พี่โดโด้ครับคุณหมอวัดไข้ให้นะครับ
อุณหภูมิปกติ ร่างกายแข็งแรงดีครับ
ใช่ครับเพราะพี่โดโด้ออกกำลังกายเป็นประจำและกินอาหารที่มีประโยชน์ เป็นคุณหมอก็ต้องแข็งแรงใช่ไหมครับ
จะได้มีแรงรักษาคุณพ่อคุณแม่เวลาเจ็บป่วย คุณแม่
คุณแม่ วันนี้เป็นวันแม่เด็กๆจะทำอะไรเพื่อคุณแม่กันบ้างครับ ผมจะตั้งใจเรียนเพื่อคุณแม่ครับ
หนูจะเป็นเด็กดีเพื่อคุณแม่ค่ะ
ผมจะกินของดีมีประโยชน์จะได้แข็งแรงและดูแลคุณแม่ได้ครับ
โตขึ้น
โตขึ้นพวกเราอยากเป็นคุณหมอครับ
พวกเราอยากเป็นคุณหมอครับ
เด็กๆต้องตั้งใจเรียนให้มากๆและอย่าลืมดื่มนมทุกวันเพื่อเป็นพื้นฐานสำหรับอนาคตด้วยนะครับ
นิทานก็ได้จบลงไปแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆชอบไหมเอ่ย เดี๋ยวคุณครู จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ เรื่องอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพนะคะ อุปกรณ์ ในการประกอบอาชีพแต่ละอาชีพ แตกต่างกันดังนี้ คุณตำรวจก็จะมีปืน กุญแจมือ นกหวีด พี่ทหารก็จะมีปืน อุปกรณ์การสื่อสารต่างๆ คุณครูก็จะมีกระดาน ชอล์ก หนังสือ คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ต่างๆในการใช้ ประกอบการสอน นางพยาบาลก็จะมีเข็มฉีดยา ยาไว้รักษาผู้ป่วย คุณหมอ ก็จะมี ที่ตรวจคนไข้ เช่น หูฟัง เข็มฉีดยา ยา ไว้รักษาคนไข้ ช่าง ก็จะมีเครื่องมือช่างต่างๆ ชาวนาก็จะมีเคียวไว้สำหรับเกี่ยวข้าว มีหมวกไว้ใส่เวลา ออกแดด พ่อครัวก็จะมีอุปกรณ์การทำอาหาร เช่น หม้อ กระทะ ตะหลิว เป็นต้น วิศวกรก็จะมีกระดาษไว้ออกแบบ มีหมวกไว้ใส่ป้องกันอันตรายด้วยนะคะ แอร์โฮสเตส ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ไว้บริการบนเครื่องบิน บุรุษไปรษณีย์ ก็จะมีพัสดุจดหมาย หรือสิ่งของที่เราส่งหากัน นักร้อง ก็จะมีไมโครโฟน เครื่องดนตรีต่างๆ พ่อค้า แม่ค้า ก็จะมีสิ่งของต่างๆ ที่นำมาขาย มีเครื่องชั่งด้วยนะคะ ชาวประมง ก็จะมี เบ็ดตกปลา แห หรืออวน ช่างตัดผม ก็จะมีอุปกรณ์การตัดผม เช่น กรรไกร หวี ปัตเตอร์เลียน เป็นต้นค่ะ เด็กๆก็ได้รู้จักอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆได้เล่นด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้อาเอจะมาชวนน้องๆ ช่วยกันตามหาหางให้เจ้าสัตว์ต่างๆกันนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ข้อที่1หางฉันอยู่ไหนนะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ หางของเจ้าสุนัขจิ้งจอกคือ ข้อที่2ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ หางฉันอยู่ไหนนะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบคือ ข้อที่3ค่ะ หางของเจ้าเต่าน้อยนะคะ ข้อต่อไปค่ะ หางฉันอยู่ไหนนะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ หางของเจ้างูคือ ข้อที่1นะคะ ข้อต่อไปค่ะ หางฉันอยู่ไหนนะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ หางของเจ้าสิงโตคือ ข้อที่3นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ หางฉันอยู่ไหนนะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ หางของปลานีโม่คือ ข้อที่4ค่ะ
เกมก็ได้จบลงไปแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพให้เด็กๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณตำรวจก็จะมีปืน กุญแจมือ นกหวีด พี่ทหารก็จะมีปืน อุปกรณ์การสื่อสารต่างๆ คุณครูก็จะมีกระดาน ชอล์ก หนังสือ คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ต่างๆในการใช้ประกอบการสอน ชาวนาก็จะมีเคียวไว้สำหรับเกี่ยวข้าว มีหมวกไว้ใส่เวลาออกแดด พ่อครัวก็จะมีอุปกรณ์การทำอาหาร เช่น หม้อ กระทะ ตะหลิว เป็นต้น วิศวกรก็จะมีกระดาษไว้ออกแบบ มีหมวกไว้ใส่ป้องกันอันตรายด้วยนะคะ นักร้องก็จะมีไมโครโฟน เครื่องดนตรีต่างๆ พ่อค้า แม่ค้า ก็จะมีสิ่งของต่างๆที่นำมาขาย มีเครื่องชั่งด้วยนะคะ ชาวประมง ก็จะมีเบ็ดตกปลา แห หรืออวน ช่างตัดผม ก็จะมีอุปกรณ์การตัดผม เช่น กรรไกร หวี ปัตเตอเลี่ยน เป็นต้นค่ะ ท้ายคลิปนี้ คุณครูฝากให้เด็กๆ ทบทวน อ่านหนังสือ และช่วยงานเล็กๆน้อยๆ คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ถ้าจำเป็นต้องออกจากบ้าน อย่าลืม สวมแมส ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง 1-2 เมตร เดี๋ยวพบกับคุณครูใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ